สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลที่น่าสนใจชุดหนึ่งมาคุยกันนะคะ เป็นข้อมูลจากรายงานของโรงเรียนพระปริยัติธรรมหลาย ๆ แห่งเลยค่ะ ก็คือโรงเรียนที่สอนทั้งด้านศาสนา แล้วก็วิชาสามัญให้พระภิกษุสามเณรนะคะ ข้อมูลที่ได้มาเนี่ยเอ่อมันให้ภาพรวมหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งเรื่องคน เรื่องนักเรียน สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ผลการเรียนแล้วก็มุมมองเรื่องการพัฒนาด้วยค่ะ เราลองมาดูกันนะคะว่าข้อมูลเหล่านี้บอกอะไรเราเกี่ยวกับสถานะ จุดแข็งหรือว่าความท้าทายที่โรงเรียนเนี่ยกำลังเผชิญอยู่บ้าง
ครับ ข้อมูลที่รวบรวมมานี่เอ่อค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ คือมีตั้งแต่ข้อมูลพื้นฐานเลย อย่างที่ตั้งเบอร์โทรศัพท์ ชื่อผู้บริหาร ไปจนถึงจำนวนบุคลากรนะครับ คือเขาแยกให้ดูด้วยว่าเป็นพระหรือเป็นคฤหัสถ์เอ่อบุคคลทั่วไปที่ไม่ใช่นักบวชนะครับ แล้วก็แยกตามประเภทงานสอนอีก ทั้งครูวิชาสามัญ ครูสอนบาลี ครูพิเศษ แล้วก็แน่นอนจำนวนนักเรียนแต่ละชั้นปี แล้วก็ทรัพยากรอย่างพวกจำนวนห้องเรียน ห้องสมุดอะไรพวกนี้ครับ
โหฟังดูละเอียดมากค่ะ แล้วก็คงเห็นความแตกต่างหลากหลายเยอะเลยนะคะ อย่างที่เห็นในข้อมูลก็มีตั้งแต่โรงเรียนขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ นักเรียนเป็นร้อย อย่างหางดงสังฆราชอุปถัมภ์หรือดอยสะเก็ดผดุงศาสตร์ แล้วก็มีโรงเรียนที่ขนาดเล็กลงมาอย่างวัดชิมพลีวิทยา หรือธรรมทีศึกษา ประเด็นคืออยากทราบว่าความแตกต่างเรื่องขนาด เรื่องทักษะพวกเนี้ยมันส่งผลต่อปัญหาหรือความท้าทายที่เจอแตกต่างกันเยอะไหมคะ หรือว่ามีบางเรื่องที่เป็นปัญหาเหมือนๆกันหมดเลย ไม่ว่าโรงเรียนจะเล็กหรือใหญ่คะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีครับ จากข้อมูลที่ดูมาเนี่ยเอ่อพบว่ามีความท้าทายบางอย่าง ที่ดูจะเหมือนเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าขนาดไหน อย่างเรื่องการปรับตัวด้านเทคโนโลยีเนี่ยเจอกันเยอะ แต่ก็มีบางประเด็นที่อาจจะเชื่อมโยงกับขนาดหรือว่าบริบทเฉพาะของแต่ละที่เหมือนกันครับ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น ถ้าเราลองดูเรื่องผลการเรียนมาตรฐานก่อนนะครับ โรงเรียนส่วนใหญ่เนี่ยเขาประเมินตัวเองว่ามีคุณภาพอยู่ในระดับ สาม หรือ สี่ จาก ห้า ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ทั้งด้านคุณภาพผู้เรียน กระบวนการบริหาร และก็การจัดการเรียนการสอน แล้วก็มีการวัดผลทั้งวิชาทางพระพุทธศาสนา อย่างพวกบาลี พุทธประวัติ ธรรมะ วินัย แล้วก็วิชาสามัญด้วยครับ ไทย คณิต วิทย์ อังกฤษ สังคม
อ๋อค่ะ อย่างเรื่องผลสอบ บี เน็ต ที่เป็นการสอบความรู้ด้านพุทธศาสนาใช่ไหมคะ เห็นมีบางโรงเรียนเช่น วัดฉิมพลีวิทยา แล้วก็วัดบ้านขุนเตรียมขุนพุทธศาสตร์ที่รายงานว่าทำคะแนนได้สูงกว่าค่าเฉลี่ย อันนี้น่าสนใจนะคะ แต่ในขณะเดียวกันหลาย ๆ โรงเรียนก็ยอมรับว่าเออการจะยกระดับผลสัมฤทธิ์วิชาสามัญโดยเฉพาะพวกคณิตวิทย์อังกฤษเนี่ยยังเป็นเรื่องที่ท้าทายอยู่ อย่างที่วัดแม่ริมวิทยา หรือสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ก็พูดถึงประเด็นนี้ หรือบางที่อย่างเวียงแหงปริยัติศึกษา หรือวัดอินทรามวิทยา ก็ต้องมาเน้นพัฒนาทักษะการอ่านเขียนของนักเรียนที่เข้ามาใหม่เป็นพิเศษเลย ตรงนี้มันสะท้อนความยากในการสร้างสมดุลระหว่าง การเรียนทางธรรมกับทางโลกหรือเปล่าคะ
อืม อาจจะเป็นส่วนหนึ่งครับ คือการบริหารจัดการหลักสูตรสองส่วนนี้ให้มันไปด้วยกันได้ดีทั้งคู่เนี่ย มันก็มีความซับซ้อนอยู่แล้วละครับ แต่ถ้ามองในด้านจุดเด่นนะครับ หลายโรงเรียนเขาก็ภูมิใจนะ กับเรื่องการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม อย่างวัดแม่ริมวิทยา เขาบอกว่านักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์เป็นเลิศเลย หรืออย่างหางดงสังฆราชอุปถัมภ์ก็เน้นเรื่องความรักชาติศาสตร์กษัตริย์ รวมถึงเรื่องระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ค่อนข้างเข้มแข็ง แล้วก็ความทุ่มเทของครู อันนี้ก็มีพูดถึงอย่างที่วัดชิมพลีวิทยา หรือวัดวิเวกวนาราม ก็ชื่นชมบุคลากรของเขาครับ
ค่ะ อันนั้นคือจุดเด่น แต่พอมาดูความท้าทายร่วมกันที่เมื่อกี้เราคุยกันนิดนึง ก็มีหลายอย่างเหมือนกันนะคะที่ถูกพูดถึงบ่อยๆ เรื่องแรกเลยที่เห็นชัดคือ ความต้องการพัฒนาเรื่องการใช้เทคโนโลยี แล้วก็พวกสื่อการสอนให้มันทันสมัยขึ้น อันนี้เจอในรายงานหลายที่เลยนะคะ อย่างสัพพัญญูวิทยา สามัคคีวิทยาทาน ดอยสะเก็ดผดุงศาสตร์ ซึ่งก็น่าสนใจนะคะว่า โรงเรียนที่เน้นคำสอนเก่าแก่ เน้นเรื่องศาสนา กลับเจอปัญหาท้าทายเรื่องเทคโนโลยีสมัยใหม่เหมือนกัน
ใช่ครับ มันก็สะท้อนความจำเป็นที่ต้องปรับตัวให้ทันโลกปัจจุบันนะครับ นอกจากเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็มีความท้าทายเรื่องการพยายามยกระดับผลสัมฤทธิ์ระดับชาติ ทั้ง โอ เน็ต ที่เป็นข้อสอบวัดความรู้พื้นฐานทั่วไป แล้วก็ บี เน็ต ด้วยที่หลายโรงเรียนก็อยากจะทำให้ดีขึ้นไปอีก อย่างแม่แตงวิทยา สมเด็จพระพุทธชินวงศ์ก็พูดถึงเรื่องนี้ รวมถึงข้อจำกัดเรื่องงบประมาณทรัพยากรต่างๆ อันนี้ก็คลาสสิกหน่อย อย่างที่สัพพัญญูวิทยาและก็วัดบ้านขุนเตรียมก็พูดถึงครับ
แล้วก็ยังมีเรื่องการพัฒนาครูด้วยใช่ไหมคะ อย่างสัพพัญญูวิทยาเขาอยากเน้นเรื่อง active learning คือการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนได้ลงมือทำ มีส่วนร่วมเยอะๆ ไม่ใช่แค่ฟังอย่างเดียว ส่วนสามัคคีวิทยาทานก็อยากพัฒนาครูให้ทันสมัยขึ้น บางทีก็มีประเด็นเรื่องการบริหารจัดการเข้ามาเกี่ยวด้วย อย่างทัศนคติผู้บริหารที่สมเด็จพระพุทธชินวงศ์พูดถึง หรือความไม่ชัดเจนจากหน่วยงานต้นสังกัดที่สารพีปริยัติศึกษาเขาก็กล่าวไว้เหมือนกันค่ะ
ครับผม ซึ่งความท้าทายเหล่านี้มันก็เลยนำไปสู่ความต้องการการสนับสนุนที่ค่อนข้างชัดเจนครับ หลาย ๆ ที่เลยต้องการคำแนะนำเชิงวิชาการ การอบรมครูเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัล เรื่อง Active Learning ที่พูดถึงเมื่อกี้ การสนับสนุนเรื่องสื่อการสอนที่มันทันสมัยขึ้น แล้วก็แนวทางที่จะช่วยลดภาระงานเอกสารของครูลงบ้าง อันนี้อย่างสัพพัญญูวิทยา วัดวิเวกวนาราม สามัคคีวิทยาทานก็ระบุไว้ชัดเจน หรือบางที่ก็ต้องการความมั่นคงในวิชาชีพครูมากขึ้น อย่างเช่นที่วัดพระบาทอุดมครับ
ค่ะ ฟังทั้งหมดนี้แล้วทำให้เห็นภาพเลยนะคะว่า โรงเรียนพระปริยัติธรรมเนี่ยเป็นสถาบันที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆจริง ๆ คือกำลังพยายามอย่างมากเลยนะคะ ที่จะสร้างสมดุลระหว่างการสืบทอดคำสอนทางศาสนา กับการเตรียมนักเรียนให้พร้อมสำหรับโลกปัจจุบัน ถึงแม้ว่าจะมีความท้าทายหลายอย่าง ทั้งเรื่องทับทรัพยากร เทคโนโลยี การสอน แต่ก็ยังยึดมั่นในจุดแข็งเดิม คือ เรื่องการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม
ครับก็นับเป็นประเด็นที่น่าคิดต่อนะครับว่าในยุคที่สังคมมันเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้เนี่ยการศึกษาในรูปแบบเฉพาะทางแบบเนี้ยจะปรับตัวยังไงแล้วจะมีบทบาทต่อไปอย่างไร เพื่อที่จะยังคงสามารถสร้างศาสนทายาทที่มีคุณภาพ เป็นพลเมืองที่ดีของสังคม ควบคู่ไปกับการธำรงรักษาแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาเอาไว้